ยญ อะไรอ๋อเหรียญสตังรู ค่ะมาดูกันสตังรูนะคะโอ้โหเหรียญนี้ เหรียญ1สลึง1สลึงรัชกาลที่5 1สลึงรัชกาลที่6เหรียญอะไรนอเหรียญรูทองเหลือง เหรียญรูทองแดงค่ะสตังรู นะคะเหรียญ รัชกาลที่6นะคะ1สลึงรัชกาลที่6รับซื้อเหรียญละ80บาท สตังรูทองแดงนะคะทองแดงก็จะมีครึ่งสตัง และ1สตังนะคะรับซื้อเหรียญละ8บาท นิกเกิลเช่นกันนิกเกิลเขาจะเป็น10สตังและ5สตังนะคะนิกเกิลรับซื้อเหรียญละ8บาทเช่นกันนะคะเหรียญสตังรูนิกเกิลทองแดงค่ะรับซื้อเท่ากันนะคะในราคาเหรียญละ8บาทส่วนเหรียญเงินค่ะเหรียญเงินรูนะคะเขาก็จะมี5สตางค์10สตางค์ และ20สตางค์นะคะเหรียญสตางค์รูเงินรับซื้อเหรียญละ50บาทค่ะ นะคะย้ำอีกรอบนึงเหรียญรูนะคะนิกเกิลและทองแดงนะคะรับซื้อเหรียญละ8บาท สตางค์รูเงินรับซื้อเหรียญละ20บาท1สลึงรัชกาลที่6รับซื้อเหรียญละ80บาทค่ะ นะคะเดี๋ยวหยิบเหรียญไหนมาก็จะบอกราคาเลยเนาะมาดูเหรียญอื่นอีกว่ามีอะไรกันต่อบ้าง